ซั้น
กรอบดีใช่ปะ อืมจ้ะ
ยาย
มา
โอ้ย
เดี๋ยวคุณมานั่งนี่ก่อนเฮ้อ
อยากเห็นหน้าเมีย
เด้เห็นนะ ดีแล้วแหละมาและ กินบ่เนี่ย อืม มันเป็นของหวานนี่บ่กินน่ะ มันหวานซื่อคือกิน
มันอยากเป็นยาม
เดี๋ยวอย่าไปเนี่ย เจ้าตากผ้าแล้ววะ ฮะ
ตากตัวเนาะ
ผ้าเนี่ยแห้งแล้วมั้งจะนอนก็ไปเก็บด้วยจ้าเหรอชั่วโมงนึง ถ้วยแช่หั่นได้ล้างแล้วปะ
เจ้าก็คือบ่ล้างเอาข้อยก็เมื่อยเนาะข้อยเฮ็ดเวียก
เจ้าเฮ็ดอีหยัง
เล่นโทรศัพท์
ถ้าค่อยดีขึ้นแล้วค่อยสิล้างเองแต่ตอนนี้ข้อยยังเพลียอยู่ข้อยข้อยได้พักผ่อนได้ไหมน่ะ ไปล้าง แช่ถ้วยแช่ซ้ำบ่ดีเด้ แช่ถ้วยแช่ซ้ำเป็นขี้กากเด้
กินแล้วทุบทิ่มซั่นบ่ว่าแซ่
เอ้ากินแล้วเราต้องล้างทันที แช่ไว้มันสิเป็นขี้กากขี้เหี้ยน
โอ้ แสบลิ้น
นะ
แสบ
ไป
เออไปสิไปนี่ล่ะโอ้ย ออกโรงบาลมาก็เลือดกวนเปลี่ยนเลือดแล้วกวนสิเป็นแบบใหม่
ว่า คนเก่าแหมจะไปเปลี่ยนจั่งใด เจ้าคือบ่เปลี่ยนซั้นน่ะ
เปลี่ยนแล้วเที่ยหนึ่ง
เปลี่ยนหยัง
เปลี่ยนแข้ว
เป็นตาเปลี่ยนอยู่เนาะแขวเจ้าน่ะ
เปลี่ยนน่ะแม่นหาไล่กัดเป็ดมื้อคืนเอาโลด อยากกินแต่ขี้
ไปหาแม่เว้าแล้วก็ลุกหาแม่
โอ้ยล้างก็สิล้างนี่ล่ะ
เจ้าแซ่ว่าจะเศร้าแล้วเด้เนี่ย
อืมเฮาก็ออกจากโรงบาล ว่าเมื่อยคือคุ้มแท้ซั่นน่ะ คือแด้แด้อยู่นั่น มื้อแลง
คุ้มแล้วเป็นหยัง
บ่ต้องนอนนำลูกเด้อมื้อแลงขึ้นมานอนเทิงพี้คือว่าซั่น
แม่นบอกให้ไปนอนนำ
คิดอิหยังอยู่
คิดอยู่คิดอยากใช้ มันจะบ่
ใช่หยัง
ใช้นวดให้แด่
แม่นบ่น้อ
แม่งเขาแผนสูงเป็นเจ้าของ ยังไม่คิดหรอก อื
คือ
ม
สิแด่สิแด่อยู่นั่นเช้า
ไปล้างถ้วยก่อนมันค่ำแล้ว
สิอยู่วะ
ไปล้างถ้วยมาเอาแอร์อยู่นี่เด้อ
เอาอยู่วะ มันเอาสิได้
บอกไปล้างถ้วย
เริ่มกินกาแฟนะ
มันกินภาษาหรอก แล้วก็จะกินแต่ไปล้างถ้วยก่อน
โอ้ย
ไป
ไง เจ้าคือเกี่ยวข่อยคือจ้าง เกี่ยวข้าวจ้างดำนาแต่กว่าเดิน
บ่ล้างมันค่ำจังนั้นแมงมดก็มาแหมมันยากแหม กินมันแล้วแต่เว้นแล้วก็ขึ้นไปนอน
ข่อยบอกหลายเที่ยเด้เจ้าอย่ามาเว้าจั่งซี้กับข่อย
เป็นหยัง
เซาเว้า อยากอายคน
ไอ้
มันหน้าที่ของกูกูรู้จักอยู่ บ่ต้องใส่บ่ต้องบอกอีก อยู่ไสถ้วยกะละมังอยู่ไส
มาขึ้น พูดไปแช่หั่นน่ะไปล้าง
ว้าย
โอ้ยมาขึ้นเสียงเด้ จับโคกเซหัวเด้ ไม่ เรื่องหยัง
ปัดแมงออก
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปทำไม
คุณแม่ คุณแม่ มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
หืม พ่อ
ยิงได้ยินพ่อ
พ่อจะทำอะไร
พ่อจะกำลังจะต่อยอยู่
เหรอ
เออ
โอ้พ่อพ่อเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอ
ใช่ แล้วยิงยังได้ยินเขายิงก็ยังเห็นโพสต์อันหนึ่งอีกนั่นก็คือ
พูดว่า
คุณพ่อซักผ้าให้ผู้สาว แล้วก็ ล้างจานให้ผู้สาวอย่างดีตอนอยู่ในบ้านเนี่ยคือไม่ยอมล้าง
เออทำไมนิสัยแบบเนี้ยไปจัดการให้หน่อยดิ บอกพ่อล้างให้เร็วๆหน่อย
เออ
ครับ ตาแตกมือมืนบ่ กูล้างไว้หมดเรียบร้อย
เฮ้ย
อะไร เห็นไหมนี่ เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วมันเหลือไหมนี่พ่อเก็บ เรียบร้อยแล้วนี่
คุณพ่อไปเก็บผ้าเถอะ
ข้าวก็นึ่ง
เฮ้ยให้มีอะไรบอกไปเก็บผ้าได้แล้ว ไปเก็บสิ
เร็วๆ
เร็วๆ
โอ้ยเนาะ เห็นบ่พร้อมพ่อเนาะ
ตอนตอนไปอยู่บ้านผู้สาวก็เก็บผ้าเห็นดี
ยับ เดี๋ยวพ่อก็หัวแตกเหมือนพี่ยักษ์อีก พอแล้ว